ทำอะไร อืมอือหืออะไรคันหู โอ้โห สองวันเองแม่ไม่ได้แคร์ให้ ดูสร้อยโอ้ยพี่โต ยืมทองในคอไปตึงหน่อยได้เปล่า อืมได้เชียร์ถ้าไม่ใส่สร้อยนี้คือแบบ แบบ ข้างทางอะลูกเข้าใจไหม สภาพดูดิ ดูดิโอ้ สภาพ แม่ครับ แม่ครับสิงโตเป็นก้อนกลมๆเออรู้เลยอ๋อคันค่ะคันคันคัน ดูดิทำอะไร แม่ ไหลอ่ะ แม่ครับไหลอ่ะอ่ะพูดจาภาษาแม่ลูกดิ แม่อะไรเป็นไรแม่ครับแม่มันเมื่อวันก่อนนะครับแม่ครับน้องอลิสสวยมากเลยครับเออน้องอลิสสวยเหรอสวยสวยครับ แอมว่าที่ภรรยาสิงโตเองครับเมียเมียเมียโอ้ยสิงโตว่าสิงโตจะได้เมียแล้ว แล้วทำไมไม่ได้ เอ๊ะไอ้สาวลิศตัวสูงกว่าสิงโตครับเหรอ ใช่ครับโอ้ยเกือบมีลูกแล้วครับคุณแม่ครับแบบว่าเอ้ยสิงโตพยายามปลุกปั้มอยู่ตั้งนานนะครับคุณแม่ครับแต่ว่า แล้วน้องอลิสคนสวยนี่สวยจริงๆครับแต่โตตัวครับ เองอะเตี้ย แม่ครับอย่าบูลลี่สิงโต เองอะเตี้ยไม่ถึงเขาหวาย เสียสุดเลยครับแม่ครับแล้วไงสิงโตเลยกระโดดลงสระปลาแม่ครับเออ สิงโตกระโดดลงสระปลาแม่ครับ อืม น้องไม่เคยทำนะคะ แต่วันก่อนทำเพราะว่า น้องน่าจะติดจัดน้องน่าจะติดไอเนี่ยแล้วแบบเหมือนนั้นก็ร้อนแบบว่าอยากพยายามจะอยากจะปั๊มปั๊มสาวแต่มันปั๊มปั๊มไม่ได้เพราะสิงโตเตี้ยกว่า อ้วนกว่า น้องตัวสูงน้องเป็นแบบ รีทรีฟเวอร์แบบฝั่งอังกฤษอะ ฝั่งอเมริกาน้องแบบทรงนั้นเลยอะ ทรงแบบ หุ่นดีตัวสูง แล้วมาตัดมาภาพสิงโต ตะแป้งตะแป้งดูสิงโต แล้วดูไอ้อ้วนนี้มันหน้ามันหนุนเขี้ยวเลยอะ แม่ครับอย่าว่าสิงโตว่าได้ไหมอะไม่ได้ไม่ว่าไม่ได้อะ ไม่ได้ครับแม่ครับแม่ครับอย่าว่าสิงโตดิแม่ แม่ว่าสิงโตแม่ครับสิงโตอกหัก แล้วก็อกหักวันอาทิตย์ใช่ไหมแล้วก็หลังจากนั้นน้องก็แบบเศร้าซึมไปเลยอะทั้งวันเลยอะมาถึงวันจันทร์ด้วยเออ พวกมาถึงวันจันทร์เลยสิงโตแบบอกหักแล้วก็ดม ทุกที่ที่สาวไปสิงโตจะไปดมตามโซฟาตามผ้าตามตามเก้าอี้อย่างเงี้ยที่สาววิ่งไปสิงโตดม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 สิงโตคิดถึงน้องอลิสอะครับโอ้ แม่ครับสิงโตอยากมีเมียครับเจ้าสวยแบบน้องอลิส เขาพันดีลูก แล้วหนูอ่ะ สิงโตก็พันดีครับพันดีอะไรมึงอะพันทางแมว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  แมวแมวแมวแม่อย่าบูลลี่สิงโตคนอื่นบูลลี่สิงโตได้แต่แม่อย่าบูลลี่สิงโตได้ไหมอ๋อ โอเคโอเคเกาเกาเกาอยากให้เกา อยากให้เกาอะเกาโตหน่อย อะเกาโตหน่อย อะเกาโตหน่อยเออจังมึงข้ามงับแม่ได้ไงเงาโนหน่อย แม่ครับอะไร โตอยากได้น้องลูกสาว โตอยากมีเมียครับเออก็เขามาถึงที่ เขาตัวโตกว่า ตัวเองเตี้ย ล่ำแม่อย่าว่าสิงโตแม่อย่าว่าสิงโตมันก็ลงก็ลงก็นิ่งอาการคัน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 โอเคโอเคโอเคอยากให้เกาหน้าให้โอเคโอเคเอาไกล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 พอแล้วมั้ง เอาพอแล้วมั้งไอ้ช่วงนี้แม่ก็จะแบบว่าไอ้บ้าปลาครับแม่ก็จะกลับมาล้างตู้ปลาใช่ไหม ล้างตู้ปลาล้างอ่างปลาเปลี่ยนน้ำปลาเดี๋ยวก็ปลาไม่สบายแม่เลี้ยงตัวคนเดียวก็พอแล้ว เลี้ยงตัวคนเดียวก็พอแล้วครับแม่ครับไม่ต้องมา เปลี่ยนน้ำเปลี่ยนอะไรเลยโอ้โห น้องเดี๋ยวน้องไม่สบายใช่ไหม เดี๋ยวน้องไม่สบายเดี๋ยวน้องหงายท้องเดี๋ยวน้องเกล็ดเป็นเลือดแม่ก็ต้อง จัดการ จัดการแม่ก็ต้องดูแลน้องไงลูกเอ้ย ไอ้ไอ้ไอ้ขอหยิกจิกหยุกหยิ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 กให้แม่อย่ามาหยิก ไอ้หนูหนู หนูตา หนูตา หนูตาหนูหนูตุหนูตุหนูตุ พอแล้วพอแล้วยัง พอได้ยังพอแล้ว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  พอแล้ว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  พอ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  ไอ้อย่ากิดโอ้ยกิดอยู่งั้นนะอ่ะเก่าเก่าเก่า เก่าเก่าเก่าโอ้ยเก่าให้หนูหน่อยแม่ พอแล้วลูก พอแล้วลูก สำหรับพี่ๆท่านไหนที่ถามเข้ามาว่าไอ้สิงโตไม่ไม่ไม่หาคู่หาแล้วค่ะ สิงโตไม่ไม่ไม่สามารถกระยุงกระดิ่งกระดังกระดังเขาได้ครับเพราะสิงโตเตี้ยกว่าเขา เขาพันดีครับสิงโตพันทางปัง โอ้ไปไปไปพอละไปนอนได้แล้วแอร์พี่พี่ครับตาทำตาปิ๊งปิ๊งอ้อนดีๆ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 อ้อนพี่เขาดีๆอ้อนพี่เขา ฝากกดไลค์เนี่ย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 ขอมือก่อนนี่กด subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งติ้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 ง เป็นกำลังใจให้สิงโตด้วยนะครับ ไอ้ยัง ให้หลับฝันดีหลับฝันดีพอแล้ว โอ้ยจะกิด จะกิดทำไมพอแล้วมั่งเหรอนั่นน่ะพอแล้ว ไม่เอา เหนื่อยแล้ว มาดูดิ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  ขยับมาแล้วขยับมาแล้วนะ ไอ้แม่เกลียดไปแม่คนให้หญิงโตพอแล้วลาพี่เขาแล้วก็ไปได้แล้ว อืมไปนอนอือหือเลย อือหือไอ้โตพอแล้ว ดูนะดูนะไอ้ยาเออโอเคโอเคโอเคสกิดสกิด โอเคครับ ไปละ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นการให้อย่าลืมคอมเมนต์มานะคะ อยากดูคลิปแบบไหน ไอ้แม่คอมเมนต์มานะคะ อ้าย เป็นกำลังใจให้แม่กับสิงโตในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ โอ้ดูหน้าสิอ่ะค่ะจุ๊บจุ๊บพี่ไปยังอ่ะฝากด้วยนะคะพี่ค่ะ อืม ก็อยากได้ตังค์อ่ะแม่ โอ้ซื้อนมให้หนูนะใช่เหรอเออพอแล้วพอแล้วแล้วโอเคโอเคขออนุญาตไปเกาลูกชายก่อนไปเกาให้ลูกชายก่อนอืมลูกชายมาอ้อนวอนไออยากให้เกาให้ค่ะไปแล้วค่ะพี่พี่ค่ะไปจริงๆแล้วค่ะสิงโตไปแล้วขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ